โอเคครับ สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่ใน map Anime Ranger X นะครับ และในวันนี้พี่สิบจะมาปลดล็อก skill นักขุดมือทองให้กับ เอฟ ซีดูกันซิว่าจะมีคนสมหวังทั้งหมดกี่คนและได้
มาดู
buff ที่ต้องการหรือเปล่า ก่อนเข้าไปรับชมก็ฝากกดไลค์ให้กับพี่สิบกันด้วยนะครับทุกคน
โอเค เรามาดูเรามาดูของกันก่อนดีกว่านะครับทุกคน อาชนะให้พี่สิบสุ่มตัวอะไรนะ อาริมะครับ อาริมะโอเค จะมาไหมว่าเนี่ยชนะ พี่สิบขอ reserve ก่อนนะ ลองดูนะ โอเคครับ กดสูตรเรียบร้อยปึ๊บปึ๊บ พี่ขอใช้ใช้สูตรใหม่นะชนะ จะมาหรือเปล่าวะ มันไม่มาทำไงเนี่ย ไป ดูปคิตตัน โอ้ไม่เคยขุดเยอะขนาดนี้แล้วไม่เจอเนี่ยโอ้ไปดีกว่า เลือกเซิร์ฟเองดีกว่า อาริมะหมดกุญแจไปเท่าไหร่ ประมาณสองพันครับ โอ้ยลุงไม่มาเลยแปลกๆแล้ว ไม่ใช่แล้ว แย่แล้วนะเออกลับมาใช้รีโลน้อยต้องกลับมาใช้สูตรเก่าแล้ว
สูตรเดิมของพี่สิบคือการสุ่ม buff ประมาณ ห้า ครั้ง โดยต้องหา buff รุ้งให้เจอหลังจากนั้นถ้าเราเจอแล้วก็ขุดต่อได้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆขี้เกียจเล่นขี้เกียจฟาร์มนะครับ ลองไปดูที่ร้าน DZEEDSHOP ได้นะครับ มี item Roblox map ต่างๆ และยังรับกด game pass อีกด้วยสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto แต่ยังไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทขอแนะนำ UgPhone ตัวช่วยที่จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทและฟาร์มง่ายขึ้นแม้จะปิดคอมปิดโทรศัพท์มือถือตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่ใช้แล้วสบายขึ้นเยอะ
ขึ้น โคจิต้าศูนย์จุดหนึ่งเก้าสิบโลร้องลั่นครับผมบ้านแตกกลัวแม่ด่าเออดวงดีมากเก้าสิบโลศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งคาเนกิเป็น secret ดีไหมครับผมดีครับ ตัว secret ศูนย์จุดหนึ่งดีหมดเลย โอ้โห แม่งเข้ามาที่ปีก
และหลังจากที่เราได้ buff แล้วให้เราทำการออกย้ายเซิร์ฟทันที
ไปหาเซิร์ฟใหม่
และตอนนี้พี่สิบจะกลับไปใช้สูตรใหม่นะครับ โดยการเข้าเซิร์ฟทันทีและทำการกดสุ่มไวเลย
เดี๋ยวได้เลยมาให้พี่ติดสุ่ม buff ครับผมได้ครับระวังเกลือนะ ไอดีแรกมาก็เอาเลยอ่ะ สองเที่ยวจะว่าหนึ่งสองสามเที่ยวจะเขินกล้องใส่คนเขินกล้อง บัฟมันเขินกล้องเว้ย โอ้โห แสดงต้องต้องปีกอีกสองอีกรอบหนึ่งชนะ ปีกอีกรอบและ ศูนย์จุดหนึ่ง เดี๋ยวดุ๊บจะมา หมดมันมีแต่หัวใจเกือบทั้งหมดเลย และ ศูนย์จุดหนึ่ง มา บ้างไว้เนี่ย มาไปครับไป ขอให้รีโลที่เหลือมันออกอีกสักสองลุงอ่ะ มันคล้ายๆไอดีผมนั่นแหละมาศูนย์แปดสิบรีโล แต่ค้างอีกแล้วไอดีเซิร์ฟนี้ พี่ใช้รีโลกับอะไรไปบ้างครับ ตัวละครใหม่หมดเลยครับ คาเนกิ ตัวซีเคท อีโต้พวกนี้ครับ เฮ้ย กดไลค์ครับ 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 เข้าแก๊ป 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 สูตรนี้มันเข้าแก๊ป และในที่สุด buff ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ออกมาให้อาริมะครับทุกคน เดี๋ยวพี่สิบจะทำการสุ่ม stat ให้กับตัวละครของไอดีนี้ต่อกันนะครับ
ผงคาร์เนชั่น
เนี่ยมันพี่กดไปแล้วด้วยพี่กลัวมันเบิ้ลมากทุกคน เดี๋ยวขอหานิ้วดีๆให้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปสุ่ม stat กันต่อนะครับ โอเค โอเค โอ้โห โคตรจะไม่เข้า มาสลับกันต่อเลย อืม เออใช้นี้ไปก่อนนะกันแดงส้ม เปอร์เซ็นต์เกิดเลขสองหลัก มา เรามาดูคาร์เนชั่น แล้วบอกขาดช่องเดียว เองขาดตั้งสี่ช่อง อ่า ไม่มีใครงั้นเดี๋ยวพี่สิบขอสุ่ม stat ให้ชนะก่อนนะ ชนะ ต้องเอาเป็น โอ ขึ้นนะ ตัวเนี้ย โอ้โคตรจะเวอร์ โอ้ โอ้ ไม่ชนะ พี่สิบไม่ให้เอาเอส พี่สิบไม่ให้เอา รีทิ้งเลยอ่ะ อยู่ในมือแล้วครับ นี่เป็นการบังคับ นี่เป็นการบังคับ ไม่ให้ ห้ามเด็ดขาด อยู่ในผ่านผ่านมือพี่สิบแล้วจะเอาของกากๆไปขิงคนอื่นไม่ได้ เราต้องใส่สุดทุกคน ตัวแรกก็เอาเลยนะ ทุกวันน่ะ นี่ ปัญหาคือตอนนี้แหละมันค้าง แล้วประเด็นแม่งยิ่งสุ่มยากๆอยู่ ทำไงเหรอ อ่าแล้วว่ะไอดีชนะแย่แล้วว่ะ คือถ้าตอนแรกพี่สิบได้โอแล้วพี่สิบหยุดนะ จบสวยแล้ว <laughs> ตอนนี้ตอนนี้ต้องหา เอส เอส บอกแล้วชนะ บอกแล้วต้องไปให้สุด <laughs> เนี่ยพอเราพอเราจะหา เอส เอส ไอ โอ แม่งมาเฉยเลย การรีเซิร์ฟช่วยคุณได้ครับ เนี่ยแล้วพอ อี โว มันจะกลายเป็น O บวกไง ถ้าชนะเอาเอา สาม S ใช่ปะล่ะ มันกลายเป็น O ลบ damage มันก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิม ไม่มีค่า ที่สำคัญต้องเป็นช่องนี้ครับ ชนะบอกว่าวันนี้ตัดสินใจถูกจริงๆ มาดู stream ช่อง สิบบาท ได้ทั้ง ได้ทั้งอะไรวะ ลืมเฉยเลย ได้ทั้งสมาชิก ได้ทั้ง ศูนย์จุดหนึ่ง แถมยังได้ O อีกเหรอนี่ และใน ไอ ดี นี้พี่สิบจะทำการเปิด ควินเก้บ็อกเพื่อทำการหาตัวละคร secret ให้ เอฟ ซี กันนะครับทุกคนไปดูกันว่าเราจะดวงดีได้ตัวละคร secret มาหรือเปล่านะครับโอเคพี่สิบแรกเลยนะครับ หน่วย หน่วยสิบร้อยหน่วยร้อยร้อยกล่องที่ว่างเปล่า เออเราต้องไปบูชามันข้างหน้าเว้ย เราต้องหันหน้าคุยกับมัน มาร้อยกล่องโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ สองตัวอย่างน้อยมันควรมานะครับ แม่งไม่มานี่บอกเลยครับ เกมกาก ไป ด้วยเนื้อเอามาทำไม โอ้โหประตู ไม่ต้องการประตู ห้าเปอร์เซ็นต์ ประตูยังไม่ถึงห้าบานเลย โหรีโลเพิ่งจะขึ้นเนี่ย ทุกคนเอาเอารีโลมาเปิดกล่องนะ สู้เอาไปเปิดไอ้นั่นดีกว่าครับ เอาไปแลกห้าร้อยไปแลกดีกว่า เนี่ยประตูแม่ง ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตัวละครนะเว้ย ดูดิ ดูดิ แล้วรีโลได้อย่าง โอ้โห หนึ่งสาม รีโลก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะทุกคน ดูดิ แต่ตัวละครไม่ออก แม่งเปอร์เซ็นต์เก๊ทุกคน เดี๋ยวอันนี้มันคาเนกิต้องการอะไรอ่ะ อาริมะ อ๋อ ต้องการอาริมะ เออ ต้องเป็น silver ดูดิ ประตู โห ประตูออกดีที่หาย เดี๋ยว ดูดิ ประตู ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ตัวละคร ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มา เราสุ่มไปจะครบร้อยยัง เรียกผมว่าโอครับแค่นั้นแหละไม่มีอะไร จบปิดจ็อบ
หลังจากที่พี่สิบทำการสุ่มตัวละครเสร็จนะครับผมทางเจ้าของ ไอ ดี ก็บอกว่าพี่สิบจัดเลยครับสุ่ม reroll ให้ผมหน่อยครับอยากได้อาริมะ dupe หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ได้ครับพี่สิบจัดให้ผมหน่อยมี reroll ค่อนข้างเยอะขอมาพี่สิบก็จัดให้ครับน้องๆไปครับมาดูกันซิว่าจะใช้ reroll เท่าไหร่นะครับและจะได้ buff อะไร
ไปไป ผมมีพันสองจะเก็บให้ชาโดว์หรือสุ่มศูนย์จุดหนึ่งให้ยูตะดีเก็บไว้ก่อนก็ได้เจตอนนี้ตอนนี้ยูตะใช้ buff อะไรอ่ะ เก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่แน่ใจว่า คือยูตะมันต้องเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง อย่างเดียวไงเราไม่รู้ว่ามันจะผ่าน dupe กี่รอบผ่านผ่านอะไรกี่รอบไง โอเค พิทอริสเนี่ยคือตัวเนี้ยมันต้องการ dupe dupe คู่คู่ cap เว้ย dupe คู่ ศูนย์จุดสองห้า แม่งจะโคตรเก่ง พี่ประตูหายไหมพี่ไม่ได้สังเกตเลยอาจจะหายแต่คือพี่ไม่ได้ซีเรียสไงเออปล่อยปล่อยเกมแล้วไม่อยากไปเครียดกับมันทุกคนแต่หายกันเยอะครับ หายกันเยอะ แนะนำให้แคปไว้ มีกระต่าย ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วใช้กระต่ายเล่นก่อนก็ได้เพราะว่า โอ้โหไม่ชอบตัวเองเลยว่ะ เนี่ยไม่ชอบตัวเองเลย เบื่อตัวเองเงี้ยๆแหละแม่งลง stream ดีกว่าวะแจกให้แจก buff ให้เหมือนเหมือนเป็น จี เอ็ม อ่ะแล้วก็มามาเปิด stream แจก buff ให้คนดูอ่ะ <laughs> ไม่ชอบเลยว่ะแม่งเลย
เอาละครับทุกคนและ ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี สุดท้ายในค่ำคืนนี้มาดูซิว่าจะได้ buff อะไรและจะหมดไปกี่ reroll ถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มกันเลยครับ
พอหรือเปล่าเนี่ย ทุกคน ทุกคนกดกี่ reroll วะ เอ่อ กดกดลบแชทกดลบ ไอ ดี ใน ใน Discord ให้หน่อยดิ ขอขอมาจัดให้ กดลบ ไอ ดี ที พี่สิบจะให้ดูเพื่อนๆเขาดูแชท อ่ะทุกคนดูนะ อันนี้เพื่อนทักมานะ สุ่มอาริมะขอ ศูนย์จุดหนึ่งห้า พอ อันนี้ก็เข้าเกมมานะครับ เวอร์มา กดไปกี่โลวะเนี่ย โอ้โห ไม่มีใครดีใจเลยเหรอ ใครไม่มีใครดีใจไม่รู้ครับ แต่เจ้าของกับพี่สิทธิ์ดีใจตอนนี้ แล้ว dupe เยอะอย่างเยอะเลยแล้วออกมาด้วยนะ ก็ได้ dupe สมใจครับ อ่าโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวพี่สิบขอกลับเข้าไอดีพี่สิบนะ win ไปอีกหนึ่งไอดีครับ โอ้วันนี้ได้คลิปพรุ่งเมื่อวานก็ได้คลิป ต้องไปตัดแล้ว
ถ้าใครชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กับพี่สิบด้วยนะครับ ในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ใครอยากให้สุ่มก็มาดู stream พี่สิบได้เลยนะครับ